ครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับช่องดลภูดลครับกับน้องทีคือเก่าครับผมมื้อนี้พาน้องทีมาหาใส่กับดักคือเก่าครับ อยากมาน้ำครับบ่ได้มาน้ำหลายมื้อแล้วครับกำลังขี่ไปหมายป่าอ้อยครับบัดนี้ขี่รถมาก็เห็นข้างทางก็เลยวางไว้อันหนึงครับผม เดี๋ยวไป ใส่ไว้ครับ ไปหมายนะครับผมไปครับบ๊ายบายเดี๋ยวไปบอกกันที่หมายครับ กำลังจะขับรถไปหมายกันน้องทีครับ แนมมาเห็นหนูข้างทางครับเบิ่งนี่ อู้รูใหญ่ไหมลูก ไหนอยู่ตรงไหน
น่าจะตัวใหญ่แน่เลย
ฮะ ตัวใหญ่ไหม
น่าจะตัวใหญ่
เดี๋ยวรอดูตอนเช้า เดี๋ยวพ่อดักไว้สักสองอันเนาะ เดี๋ยวค่อยเดินทางต่อ นี่ครับพี่น้อง วางเรียบร้อยครับ เบิ่งขี่ครับ น่าจะเป็นหนูใหญ่ครับผม ดักไว้อันนึงครับ เดี๋ยวเบิ่งหาเบิ่งอีกครับว่าจะมีหมดดักบ่
อะไร ขี่พ่อ
มาดักกับน้องทีครับ ไป
อะไรเห็นขี่
เออบอกไว้นี่แหละ ครับพี่น้องมาหอดไม้แล้วครับกับน้องทีครับ มาหอดปุ๊บอัน เขาอ้อยครับพี่น้อง เพิ่นมาอ้อยไว้แต่ยามเว้นน่ะมาอ้อยก่อนครับ เดี๋ยวเขาก็ บัวนี่แหละครับ เดี๋ยวหาหมอนใส่กับหมอนไม้ครับหมอนได้เขาอ้อยเขา ทางนี้บ่น่าจิ ทางนี้ยังบ่มีฮอด บ่มีคนอ้อยครับ ก็เลยว่าจิมาหาพาน้องที่มาหาใส่กลับอีกฝั่งหนึงครับผม ไปลูก ไหน
ทางเดิม
มีที่เขาวางข้าวไหมไม่มีหรอกเดี๋ยวเรา ใส่ไว้แถวนี้แหละลูก เนาะ เขาไม่ได้อ้อย นั่งรอพ่อตรงนี้มันร้อน
ทำไมล่ะ
นี่พ่อใส่แถวนี้ นี่ครับพี่น้องร่องรอยครับ มีรอยขี่นะครับฮะ มีดอะไร เดี๋ยวจะวางไว้มันนี้ครับ ครับพี่น้อง วางเรียบร้อยครับ อันนึงอันแรกครับ นี่แหละครับเงียที่ผมใส่ครับข้าวเปลือกกับห้ำครับผมเห็น FC หลายคนถามมานะครับ นี่ครับ
พ่อนี่มีด ไปยังเนี่ย
อืม
เจอรูยัง
ยัง ครับพี่น้องมาพ้อหมายอยู่ข้างป่าอ้อยครับกับน้องทีครับ
เมื่อยแล้ว
ป่าหญ้าขนครับผม ทางนี้ยังบ่มีคนใส่ดอกครับ ก็เลยแต่มีฮอยขอดอยู่บ่รู้ว่าหมายอีหยังนะครับ แต่บ่เห็นฮอยกองเขาก็บ่เห็นครับ ก็บ่รู้คือกันครับ แต่ว่าบ่มีฮอยอ้อยบ่มีฮอยของเขานะครับ ผมก็เลยใส่ครับ แต่คันฮอยเขาเฮ็ดไว้ก่อน ฮอยวางกองเขาหรือว่าฮอยใส่กับ ผมก็สิบ่ใส่นะครับ แต่ทางนี้มันบ่มีครับ เขาใส่อีกฝั่งหนึ่งครับผม ผมก็เลยเอากลับบ้านนะครับผม ไปตรงที่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหาหม่องใส่ก่อนครับผม
เมื่อยแล้ว
หมายเหมาะอยู่ครับ ฮะ
เมื่อยแล้ว
เมื่อยเหรอ เดี๋ยวใกล้เสร็จก่อน
เมื่อยแล้ว
ไป ไปต่อ ลุยต่อ ครับผมวางแล้วครับ ก็บ่ได้ใส่บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งบ่ได้ครับหม่นป่าอ้อยครับผม กันคนหน่อย เกี่ยวกับบ้านหิวน้ำหม่นป่า เดี๋ยวพ้อกันยามเช้าครับผมพี่น้อง เวลายามมายามครับ นี่ก็สิพาน้องทีกลับบ้านครับ เมื่อยว่าซั่นว่า ยามนั้นห้องน้ำก้น ใช่ไหม ตอนนี้เป็นไร
อยาก
ฮะ
กลับบ้าน อยากกลับบ้าน
ฮะ
มันเหนื่อย
เป็นไรนะ
กลับบ้านก็เหนื่อยแล้ว
มันเหนื่อยแล้วเหรอ เหนื่อยไหม
เหนื่อยแล้ว
โอ้แล้วอยากมาด้วยทำไมอ่ะ
มันจะมืดแล้ว
ฮะ
มันจะมืดแล้ว
อะไรนะ
มันมืดแล้ว มันหมดยังไงกับดักอ่ะ
ยังเลย
อ่ะเดี๋ยวก็ไปใส่อีก
ไปใส่ไม่ได้แล้วตรงนี้เขา วางข้าวไปกลับบ้าน หาใส่ที่อื่นก็ได้ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง พาน้องทีไป นี่ครับยังบ่ทันแจ้งดีเลยครับฝนตกครับเมื่อคืนนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งกลับด้วยกันครับว่าจะเป็นไงครับใส่ไว้อยู่หม้อนี้หลังหนึงครับผมไปลูก เจอไหม อย่าไปใกล้นะ ฮะ โอ้หนูไม่ออกเหรอฝนตกนะนี่ ไม่โดนครับพี่น้อง ฝนตกไหมเมื่อคืนไหม เออหนูไม่ออกอีเลีย ไม่มีรอยกินเลยไป ไปครับพี่น้องพาทีมหอดไม้ปลาอ้อยแล้วครับ แต่ว่ามันบ่ทันแจ้งเลยครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกลับกันเลยครับ ฝนฟ้ามันครึ้มเลยครับฝนตกครับฝนลิ้นอยู่นี่ ที่อยากมาน้ำอีก เดี๋ยวไปเบิ่งเขาเบิ่งหมายครับว่ามีโตบ่ครับหมานบ่น้อฝนตกหลังแรกนี่มีไหม มีตัวไหมลูก ทำไมมืดจังเลย นี่ไงลูก โดนไหม
ไม่โดน
ฮะ ไม่โดนเหรอ เดี๋ยวรอพ่อก่อน ไปไหนอยู่ตรงไหนอีก
ใช่แล้วแหละ
นี่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ไหน
นี่ข้างหลังนี่
นี่
อันนี้ก็ไม่โดนอีกโอ้โห สุดยอดละ
ไม่ต้องไปเอง
อันนั้นล่ะนั้นกลับหายไปไหนอ่ะ
ฮะ
นั่นน่ะ
อะไร
หายไปไหนอ่ะดูดิ ไหนอย่าไปใกล้ เห็นเชือกไหม หลุดเหรอ โอ้นี่อยู่ตรงนี้เห็นเชือกไหม
นี่ไง
มีตัวไหม โอ้ยหลุด ใช่ไหม
เอาดูก่อน
มีตัวไหม โอ้ไม่มีตัวครับพี่น้อง
แล้วแกเป็นอยู่
มันหลุดเลยโอ้ ว่ามันหลากครับหลุดบ่ถืออีกครับ
หนู
ไหน อุ้ย หางอะไรนี่
หางหนู
โอ้โดนหางมัน โอ้ กลับหายพี่น้อง นี่จะเชือก อุ้ยอะไรนี่ อุ้ยที่โดนที่ โดน <coughs> เออรอพ่อก่อนแป๊บนึง ฝนก็ตกพี่น้อง มันโดนตรงไหนอีกนี่โอ้ ไหนดูดิหลุดไหมนี่ โดนขา พี่น้องแต้มแรกครับถือขา ไหน มีไหม ฝนก็ตกครับพี่น้องเอ้ย โอ้ไม่โดนนี่แหละ หนูทำไมเก่งอย่างเลยวะ พี่น้องครับ เสียงฝนตกแห้งครับผมเดี๋ยวขออนุญาต เก็บกล่องก่อนนะครับ โทรศัพท์ครับ มีนี่ ไปเดี๋ยวเฝ้ากลับเฝ้า เบิ่งกลับครับ เดี๋ยวอาจจะบริไทยพี่น้องเบิ่งครับ ดู
ไหน
ข้างใน เข้าไปเห็นไหม
อุ้ยโดน
โดนไหม
โดน
แกะเชือกมาลูก โดนไหมลูก อุ้ย
เชือกมอง
นั่นไงนั่นไงอยู่ตรงต้นอ้อย โดนแล้วครับแต้มที่สองมาแล้วโอ้ฝนก็ตก ที่หมุนปลาอ้อยแล้ว แล้วพี่น้องหนูโอ้ยยังกิน โอ้ยมันดิ้นโอ้ยมีแนวมากินมันสิ เชือกขาดเลย รีบครับฝนก็ตกอะไรลูก โอ้ยยังชีวะ โอ้ยมีตัวนึงครับ โอ้ มีตัวนึง ฝนตกครับพี่น้องโอ้มีแต้มนึงครับปลาอ้อย โอ้กดไม่ได้อีก ตายแล้วโทรศัพท์เปียกน้ำ อะไรนะ
โดน
ไหน
ดิ้น
อะไรดิ้น
เฮ้ย
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
ไหน
เล็กตัวเล็ก
ฮะ ไหนโดนขามันเหรอ โดนตัวนึงครับหนูกลัวหน่อย
เราอยากตีมันอ่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวมันขาดไหนดูก่อนพ่อดูก่อน
ได้เท่าไหร่แล้วข้อนี้ใช่ไหม
ไหนมันโดนตรงไหน มาดูสิ อึ๊บอึ๊บ
เขาด้วย
นี่ โอ้โดนขา ครับผม
ถ้าเราอยากตี
เห็นไหม
โดน
ฮะ
โดน
ไหน
นี่
โดนไหม
นี่ไง
โดน กดเชือกออก ตัวใหญ่ไหม ไม่แกะเชือก
นี่
จับเอาดูตัวเอาจับเอาเลย
ฮะ
ไหนดูหน่อย
เดี๋ยว
ตายยัง
ใส่เร็ว
นะ
ใส่เร็ว
ไหนดูดิโชว์ดิ
นี่
ไหน โอ้ แจ๋ว ไป ดูดิ
ไหน ตรงนี้ใช่ไหม
ทำไมโดนหนูวันนี้โดนหนูไม่ตายเลยเอาไปดูดิ มันดิ้นพ่อเห็นมันดิ้นอยู่
ไหนตรงไหน
นี่เห็นข้าวไหมนะ นี่
ไหน
เห็นเชือกไหม
แล้วลองหาก่อนจูด
ฮะ
เชือก
นี่ไงเชือกอยู่นี่ โดนตรงไหนดูก่อนดิ เชือกอยู่นี่ไง ไม่ตายเดี๋ยวอ่ะ
โดนไหมอ่ะ
ฮะ
โดนไหม
พ่อก็ว่าโดนอยู่นะ เฮ้ย รอยอะไรเอาไปกินวะเนี่ย
มันขาดเลยเหรอ
มันเพิ่งกินสดๆเลยนะเมื่อกี้มันดิ้นอยู่เลยตัวอะไรวะ ตัวอะไรกินวะเนี่ย พ่อนึกว่ามันไม่ตายที่ไหนได้อะไร
รู้แล้วหมาป่า
ฮะ
อะไรรู้หมาป่า
เฮ้ย
อ๋อมันหนีบหัวขาด
อะไรกินพ่อไม่รู้อะ
ไม่มันหนีบหัวขาดพ่อ
พ่อหันดิ้นนึกว่าจะบ่ตายพี่น้องบ่ได้โตยังกินด้วยนี่ มันอยู่นี่แหละ ดูดิมี
โดนโดน
ฮะ
โดน
โดนไหม
โดน
แกะเชือกมาลูก
ตัวเล็ก
แกะเชือกแกะเชือกนี่เชือก
เอ๊ะ
นี่ไง แกะดีๆไม่ต้องดึง ดูหน่อยสิ ดูหน่อย ไหนดูดิหันหน้ามาด้วย โอ้ ตัวใหญ่ไหม
ตัวเล็ก
ตัวเล็กเหรอ
โดน
ฮะ ทำไมรู้ว่าโดนมองเห็นแล้วเหรอ
ก็เลยเห็นรอยสีเทาไง
ไหนเฮ้ย
เนี่ย
โดนจริงด้วยอ่ะทำไมมองเห็นพ่อทำไมมองไม่เห็นอ่ะ
เอาพ่อมาแบบนี้ทำไมแล้วกัน
มีไหม เห็นแต่เครื่องหมายไม่เห็นกับดักอยู่ตรงไหน
กับดักหาย
หายไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวไหนเชือกเลยอ่ะ
นั่งดูที่ เห็นเชือกไหม
เชือกหาย
ฮะ
เชือกก็หาย
เชือกพ่อมัดไว้อยู่นะ
มันพ่อมันไม่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
เอา
ไหนพ่อหาดิ นี่ครับพี่น้องเชือก มันกัดเชือกขาดครับนี่ สงสัยอยู่แถวนี้เดี๋ยวลองหาดูก่อน มันกัดเชือกขาดอะลูก
โดน
โดนไหม โดนไหมลูก
มาเชือกถอยว่า
เวลาแกะเลย ดึงเอาจับตัวหนูก่อน เห็นไหมมันจะได้หาเชือกเจอ นับได้กี่ตัว
3 4 5เฮ้ย
เท่าไหร่ 1 2
3 4
4
5 6 7
5 6
8
7 8 9
10
10 ตัว ได้กี่ตัว
10 ตัว
ได้10 ตัว ครับผมพี่น้องนี่ไหนดูดิลูก สำหรับเจ้านี้นะครับผมกับน้องทีครับนี่ ได้จักตัว ได้
10 ตัว
10 ตัวครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ช่องโดนผู้โดนครับฝนกับตัวค้ำครับผม ครับภายหลังนึงครับ มันกัดเสียขาดครับไม่รู้ว่าไปทางใดน้ำหาบ่เห็นนะครับในป่าอ้อยครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้ครับฝนตกครับพี่น้องเฝ้ากลับบ้านพาลูกชายกลับบ้านครับ น้องทีสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนเร็วๆ
ครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ไปเอากับดักไว้น่ะ
อยู่ไหนอะ
กับดักไอ้นู่นเนี่ย
มันหาไม่เห็นไง
ไม่กับดักที่อยู่ตรงนั้นน่ะ ที่มันไม่โดน
อ๋อไม่เอาไม่เอาไม่เอาไว้นั่นแหละ